ตำรวจสิมาโจรฮอดบ้านแล้ว ซ่า
เดี๋ยวอันได้ออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยติว่านะ
ว่าแล้ว
เจ้าน่ะ
เออ
โอ้
มึงจะว่าดังเด้อโจรปล้นเด้นี่
เอาก็ติเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้องมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์ยายหู เพิ่นเคยออกข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วนะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ว่าได้ออกข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐย้อนอีหยังเดี๋ยวไปฟังกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือตัวช่วยพี่น้อง ตัวช่วยในการพูดกับยายหูนะ เพราะว่าคันเพิ่นแนมปากเฮา เพิ่นสิพอเดาคำเว้าได้ เพราะว่าเพิ่นหนวกแบบบ่ได้ยินอิหยังเลยนะพี่น้อง ได้ยินแบบน้อยๆจังซี้นะ คันเพิ่นแนมปากเฮา เพิ่นสิเดาคำเว้าได้เป็นบางคำ แต่ว่าเวลาเฮาถ่ายคลิป เฮาสิใส่ตัวซอยตัวนี้แหละ ในการถ่ายคลิปแต่ละคลิปที่ออกมาเห็นนี่คือเราต้องตัวนี้ก่อนนะพี่น้อง แต่บางทีก็บ่ได้เว้ากัน เพราะบางทีเรามาขายของสิ เฮาก็ถ่ายเลยสิ ก็บ่เป็นหยัง เว้ากันได้อันนั้นนะ เพราะว่าเราสิแนมปากเฮาจังซี้เนาะ อันอาจจะถามมาเว้าให้ฟังแหน่ ที่ว่าได้ออกข่าวหน้าหนึ่งน่ะ ย้อนอีหยัง เป็นจั่งใดมาจั่งใด เว้าให้ฟังแหน่
บ่ได้ไปไสมาไส นอนอยู่ บัดนี้เขาเป็นเด็กน้อย อันออกเรียน ป.4 เอาไก่แรกออก บัดนี้ไปเป็นอัน
เอาไก่แรกออกติเนี่ย
ห่วย อันก็พอแต่จบแล้ว
เออ
เออ เพิ่นก็ว่าเป็นคนหน้าตาดี เอาไปอยู่นำ บัดนี้ไปเป็นคนใช้เขา เจ้านายให้ล้างรถ แมวเพิ่น เพิ่นฮักแมว บัดไป
เดี๋ยว
แมวไปนอนอยู่ใต้รถ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
150
150 อ๋อ
แม่ไปเบิกมาซื้อเขาเทื่อละ 5 เดือน เออ แม่ไปเบิกเงินก่อนเทื่อละ 5 เดือน 5 เดือน แม่ก็ได้
เออ
โอ้ย ใช้เงินบ่เป็น เป็นเด็กน้อยเนาะ บาดได้ไปอยู่กรุงเทพฯบัดน่ะ เพิ่นว่าขาวคอนลอน ไปกับคุณแม่ ไปกับเพิ่นนั่นละ
บัดนี้เขาให้ล้างรถเตะ เขาให้ล้างรถบ่
มันสิเหลือ
เอาเว้าแต่ละ
อันไปล้างรถให้เพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงแมวลูกสาวเพิ่นน่ะนะ บัดไปยู้รถ บัดเนี่ยไปเหยียบแมวเพิ่น บัดเนี่ย โอ้ย เพิ่นก็แล่นออกมาตั๊ว สิมาตีผู้ข้าเว้ย ผู้ข้าก็แล่นหนีตั๊ว แมวบ่ แต่มันขี้แตก เอายู้รถไปถอยเหยียบมันเนาะ มันไปนอนอยู่ใต้รถเนาะ ไผสิไปฮู้เนาะ ล้างรถพร้อม ทุกมื้อ ทุกมื้อ จักสิล้างไปเฮ็ดหยัง ในใจว่าคันมันนั่นสกปรกก็จะขับรถไปเฮ็ดหยัง ให้แต่คนล้าง เห็นว่าเป็นคนใช้ก็ได้ เออ คันย้านรถสกปรกก็ขับรถไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง เฮ็ดตนคนล้างแน่ ล้างฮอดล้อ เอาแปรงค่อยถูเอา
เออ
โอ้ย เสียเสียน โอ้ คนบ่อยากพากชีวิตนี่ แล้วบัดหานี่กัน เพิ่นผัดว่า ทำไมไม่ดูแมวพะนะ ไผสิไปเบิ่งว่ามันสิมานอนใต้รถ
ถืกหักเงินบ่
ฮะ
ถืกหักเงินเดือนบ่
หยัง
ถืกหักเงินเดือนบ่ ถืกหักเงินเดือนบ่
สิหักจังได๋ อีแม่เบิกมาเบิดแล้ว ห่วย จักสิเอาหยังมาหัก
เออ
เงินเดือนตั้งว่า 150
เออ เอาเว้าอีก
ซักผ้า ถูผ้า รีดผ้า โอ้ สารพัด ถูบ้านเบิดมื้อ โอ้ย จะแม่นสำบายหลาย จนว่านั่งฮ้องไห้พู้นแหล้ว คิดฮอดบ้านก็คิด คันสิมาบ้านก็บ่มีเงินค่ารถไฟ เพราะว่าแม่เบิกมาซื้อข้าวเบิดแล้ว เทื่อละ 5 เดือน 5 เดือน เออ เงินเดือน 150 อยู่แถวราชวัฒน์นั่นน่ะ ตัว
บัดนี้
พอแต่เป็นสาวแล้วบัดนี้ไปกับเพิ่นได้บาดนี้ ไปสวนอำพอกอำพร ไปหยัง ไปเฮ็ดหยังให้เขาฮู้บ่ ไปพายกระเป๋าให้เพิ่น ก็ให้เฮานั่งถ่าอยู่ในรถ ในใจมันก็เมื่อยเด้บาดนี้ คิดได้สิขับรถเป็นน้อวะ กูสิขับรถหนีจากแม่ใหญ่อันนี้ก็น่า คิดว่าอยู่ มันหุนหวยแท้เด้ มีแต่คุณหญิงคุณนาย ให้เฮานั่งถ่าอยู่ในรถ ในไปเฮ็ดหยัง พายกระเป๋าให้เพิ่น ให้เฮานั่งถ่า โอ้ย คันขับรถเป็น ขับรถหนีจากแม่ใหญ่นี่ก็น่า คิดว่าจังซี่อยู่ โพดเว้ย ไปเป็นคนใช้เขาเด้อ สารพัดเขาสิใช้เด้อ
เอา ก็เป็นคนใช้เขาก็ต้องใช้ตัวเนาะ
ฮะ
ก็เป็นคนรับใช้เขาก็ต้องใช้ตัว เอา เว้าต่อ เว้าต่อ
โอ้ย เมื่อย เงินเดือนตั้งว่า 150 โอ้ย พี่น้อง ไปอยู่กับเขาเจ้าได้ออกไทยรัฐหน้าหนึ่งพู้นตัว มันสิเว้าม่วนได้จังได๋ โจรปล้นคนน่ะ ห่วย มันเว้าม่วนบ่ได้แล้ว หน้าสิ่วหน้าขวัญส่ำใด
มึงแม่ใหญ่จอย แม่ใหญ่จอยหัว โอ้ย พี่น้อง อันนั้น ออกข่าวหน้าหนึ่งเลยเตี่ย
ที่เหลือ
ถืกโจรปล้น ไทยรัฐพุ้น ถืกโจรปล้นเตี่ย
เออ
โอ้ย พี่น้อง ถืกโจรปล้น
บ่ได้ปล้นเฮาได้ ปล้นเฒ่าแก่
โอ้ย นึกว่าปล้นเจ้า
แต่มันก็มามัด
อ๋อ ปล้นเจ้าแต่
มัดเฮานี่แหละ
เอาเว้าให้ฟังแน่ เว้าให้ฟังแน่ เอาเว้าให้ฟัง เอาเว้า
มัดแล้วบัดนี้ น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นให้ไปอยู่กับลูกสาวเพิ่น ลาดพร้าว 53 โจรปล้นผู้ข้ามาเจ็ดคน
โจรมาเจ็ดคน ป๊าด จังใดบัดนี้ จังใด เว้าต่อ เว้าต่อแล้ว
มันสิเป็นจังใด มันก็หวาดเสียวแล้วเนาะ บาดนี้เอาผ้ามัดปาก มัดมือ ผมยาวเด้ตอนนั้น กำลังเป็นสาว
เออ
มันบ่ได้ข่มขืนดอก คันแม่นข่มขืนผู้ข้าเจ็ดคนเลยล่ะครับ
ตาบ่ต่อบ่ต่อ เออ
ย้าน ตอนนี้มา 10 คนก็บ่ย้าน ตอนนั้นมันเป็นเด็กน้อยเป็นสาวใหม่อยู่ เอาผ้ามัดปากมาเด้ เพราะผ้ามันมื่นออกจากหัว ผมมันมื่น ผมมันยาว ก็แล่นนั่นไป เอาปากตัวกัดผ้าให้นายจ้างอีก ปกติผู้ข้าอยู่บ้านผู้เดียว มื้อนั้นเพิ่นมาได้จังใดก็บ่ฮู้ เพิ่นก็มานอนอยู่บ้านล่ะ กับคนขับรถเพิ่น ถืกมัดคือกัน เอาแล้วกอดหมอนข้างแล้วก็มัด บัดนี้พอแต่มันไปแล้ว มันขนของเอารถซูบารุพุ้นตัวมาใส่อ่ะ บัดนี้พอแต่ไปแล้วบัดนี้
ขนสมบัติไปหมดเลยเตะ ขนไปหมดเลยเตะ
เออ บัดนี้ก็เอาอันออก กัดผ้าออก พอแต่เพิ่นกัดออกเพิ่นเบิดแล้ว เพิ่นก็มาแก้มือให้นายจ้างก็ได้ โอ้ย มันก็เอาไปอุบาทว์อุบายเว้ย เสื้อผงเสื้อผ้า ดีตั๊วบ่ลักกางเกงในผู้ข้าไปอ่ะ
อะไรบัดนี้อัน แจ้งตำรวจบ่
ฮะ
แจ้งตำรวจบ่
แจ้ง กว่าตำรวจสิมาโจรฮอดบ้านแล้ว จ้า
เดี๋ยว บัดนี้
ตำรวจก็มาถ่ายปั๊บปั๊บปั๊บ
นักข่าวก็มาเตะ
นักข่าว ฮะ
นักข่าวมาเต็มเลยติ โอ้ ได้ออกหนังสือพิมพ์
จ้า
เจ้าได้ออกหนังสือพิมพ์เลยติ
ฮะ
ได้ออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยติว่านะ
ว่าแล้ว
เจ้าน่ะ
เออ
โอ้
มึงจะว่าดังเด้อ โจรปล้นเด้นี่
<laughs> เอาก็โจรปล้นก็ดังไง
ออกพู้นแล้ว
เออ ป๊าด ลงหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย
ลาดพร้าวอัน 53 น่ะ โอ้ย อันจะว่าโจรไปฮอดบ้านแล้ว ตำรวจจังค่อยมา มาถามพุ้นถามพี้ บ่ตอบแล้ว ผู้ข้าตกใจ ผู้ข้าก็นั่งซื่อๆ อยู่นั่นแหละ ก็ถามว่าน้องเป็นยังไง ยังไง
ยิ้ม ยิ้ม บ่ปาก <laughs> ยิ้มออกกล้องอย่างเดียวเตะ
ฮะ
ยิ้มใส่กล้องอย่างเดียวเตะ ยิ้มใส่กล้องอย่างเดียวเลยเตะ
บ่ยิ้มหัวมันเด้อ นั่งหน้าเหงาสมอกแล้ว ไผสิยิ้มได้เนาะ โจรปล้น
จักแล้วเนาะ นึกว่าแต่ยิ้มใส่กล้องเนาะ บัดนี้เป็นไดต่อบัดเนี่ย
ฮะ
บัดนี้เป็นไดต่อ
บ่ได้ไปไสแล้ว เพิ่นบ่ให้ไป ว่าสิกลับบ้านแล้ว เพิ่นดึงผ้าไว้ ดึงกระเป๋าไว้ ว่าให้อยู่
เฒ่าแก่สิกลับบ้าน เฒ่าแก่บ่ให้กลับ
บัดนี้เพิ่นไปไสเพิ่นก็เอาไปนำเด้บาดนี้ แต่ก็บ่อยากไปดอก มันเหนื่อย
อันข้ามขั้นตอนนะพี่น้อง ข้ามขั้นตอนมาตอนที่ว่าเจ้ารวย เจ้ามีรถขี่
เอ้ย อันนั้นภาค 3
<laughs> อันนี้ภาค 3 เตะ เออ ข้ามมาภาค 3 เลย
เนี่ย
เดี๋ยวภาค 2 เดี๋ยวค่อยเว้า เอามาภาค 3 เลย ข้ามมาภาค 3 เลย ภาค 2 บ่ต้องเว้า
บ่
ภาค 2 มื้อหลังก็เว้า
บาดนี้พอจะเป็นสาวแล้ว บัดนี้ ออกจากนายจ้างเด้ บัดนี้ หมู่ไปเฮ็ดงานนำกัน
เออ
ออกมาเป็นภาค 3 ตัวบาดเนี่ย
เออ รวย
มาได้ผัว
ผัวรวย เพิ่นรวย พี่น้อง เพิ่นได้ผัวรวย มีรถเก๋งขี่ มีรถกระบะ
มีฮอดบ้านพุ้น
มีฮอดบ้านพี่น้อง
ธนาคารยึดไปสแต็กเบิด
เดี๋ยวข้อยถามก่อน เดี๋ยว เจ้าตอนนั้นได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวตอนนั้นรวยเฮ็ดผ้าป่าไปถวายเป็นหลายๆวัดเลยแม่นบ่
โอ้ย
ใส่เงินปานกระดาษเลยแม่นบ่
แม่น
ใส่เงินปานกระดาษเลย
พู้นแล้วเชียงหมอกเชียงใหม่แถว อยากไปเที่ยวอันทางเหนือพู้นน่ะ ไปหมด
เครื่องบิน เครื่องบินก็ได้ขึ้น
นะ
เครื่องบินก็ได้ขึ้น
บ่อยรวยแล้วบ่มีเงินเดือน ผัว
เครื่องบินก็ได้ขึ้น
เครื่องบินก็ได้ขึ้น
ยามรวย ยามรวย
จากสนามบินสุวรรณภูมิไปลงหาดใหญ่ บัดนี้มีรถตู้มาฮับเข้าปัตตานี
เดี๋ยวถามก่อน ถามก่อนมา ใช้เงินมื้อละจักบาทตอนรวยๆน่ะ
เว้ย นับบ่ได้
หลายเลยติยาย
อาหารดีๆ อาหารป่าก็ได้กิน โอ้ย ไป
กินอาหารหรูๆในโรงแรมเลยติ
เฮ้ย
โอ้ย
ข้างทางก็มี อาหารป่าเยอะแยะ ไปเที่ยวเชียงใหม่เด้อ ขึ้นอัน อยู่เทิงวัดน่ะ เพิ่นเอากระรอกลากขึ้นไป หลับตาไว้
เอากระรอก เอากระรอก
ไปไหว้พระ
อ่ะ แล้วบัดนี้เป็นจังใด เป็นจังใดจากที่รวยๆ เป็นได้ก็ได้มาขุดปูขาย
อันนี้ไปตามหาสแต็กหยังชีวิตอ่ะ
อันนี้ภาคใด ภาค 4 ติ ภาค 4 ตอนจบติ
ก้นฮอดกุดจี่ขายพุ้นเดี๋ยวนี้
พี่น้อง บ่แม่นหยังดอก อยากหัวลาวนะ อยากหัวลาว บ่ได้หัวเราะชีวิตลาวเด้ แต่ว่าอยากหัวเวลาลาวเว้าอะนะ อันรถก็หมด ธนาคารยึด
เหลือบ่
บ้านก็โดนยึด
แม่น
ผัวก็ถิ่ม
ถิ่มผัว
ถิ่มผัว ก็เลยมาก้นกุดจี่ขาย
กะปูพร้อม
กะปูพร้อม ได้มื้อละจักบาท
ฮะ
ได้มื้อละจักบาท
โอ้ย มื้อละ 10 ละ 20 ไปซั่นละ
เออ ม่วนบ่บัดนี้
คันขายหน่วยเขาก็บ่ซื้อ
เออ
ต้องใส่ให้เขาหลายๆ เขาจั่งค่อยซื้อ
กว่าจะซื้อก็ซิมแล้วซิมอีก
ว่ะ
เออ
หั่นละ มีเงินมีทองน่ะ ให้เก็บ แต่ก่อนน่ะคิดบ่ได้ ทุกมื้อเนี่ยคิดได้แล้ว มีเงินมีทองก็ให้เขา เออ ผู้นั้นสงสาร อันนี้สงสาร ย้อนด้วยความสงสาร บาดหานี่เขาก้นกุดจี่ขาย เขาสมน้ำหน้า ก้นกะปูขายก็ว่าได้หน่วย ให้เขาหลายๆ เขาจั่งซื้อ เมื่อยก็เมื่อย
เออ
ปวดแอวก็ปวด
เออ อยากกลับไปรวยคืนบ่
ฮะ
อยากกลับไปรวยคืนบ่
โอ้ย ไผสิบ่อยากรวยเนาะ ผัวบ่ได้ขอคน จักเฮ็ดจั่งใดแล้วมันเฒ่าแล้ว
แม่ใหญ่จ่อยหัวจนซักเลยพี่น้องเอ้ย อันชีวิตตอนรวยกับตอนจนเอาอันใด
ฮะ
ชีวิตตอนรวยๆอยู่กับตอนจนๆอยู่เนี่ย อันใดมีความสุขกว่ากัน
จนๆนี่ล่ะมีความสุข รวยหลายเขาไปยืมก็ว่าเฮาขี้ถี่
เออ
อยู่แบบจนๆนี่แหละ บ่มีก็ขอผู้นั้นแน่ กูแน่จัก 10 บาทแน่ สูกูซื้อหมากเคี้ยว
ขอผู้นั้นหยังขอแต่นี่นั่นแหล้ว
อัน ป๊าด เขาว่ายายหูเดี๋ยวนี้มาขอคนแล้วซั่น ห่วย บ่ขอสิได้กินติ ดีตัวบ่ถือกระปุกไปนั่งอยู่หน้าร้าน
โอ้ย อันนี้จบยัง ภาค 4 ยังเนี่ย ภาค 4 ยัง ภาค 4 ยัง ภาค 4 แล้วติเนี่ย
อันไหน
จบแล้วติเนี่ย
ก็สิจบตัว เว้าดูหลายกูสิไห้ได้สู
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันมุมหนึ่งของอันแม่ใหญ่หูเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ล้วงลึกพี่น้อง เฮาบ่ล้วงลึก เพราะว่าเฮาได้เคยเอาออกอากาศไปแล้ว 3-4 EP ในช่องแม่ใหญ่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอามารีรันใหม่ในช่องอันอีสานบ้านนอกเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่หน่อยกับพี่ๆน้องๆ กับนี่แหละ กับบรรดานางเอกเนี่ยเนาะพี่น้อง เพราะว่ารายได้มาก็มาให้พวกเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อันเงินบ่ทันได้ออกเลย เบิกจนบ่ฮู้สิเบิกจั่งใด เฮาบ่ทันได้ฮู้เลยว่าสิได้จักบาท เบิกพี่น้อง เบิกจนบ่มีคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย เออ
ดีตัวบ่ตายโรงงานตุ๊กตา ไฟไหม้
เอ้า
อยู่แถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่อะ
อาจจะเคยไปอยู่โรงงานตุ๊กตาอยู่ติ
ฮะ
จะเคยอยู่โรงงานตุ๊กตาอยู่ติ
เว้ย ก็อยู่ตั๋ว แต่ว่าบ่ได้เข้าไปแบบ
เนาะ อันจบฉากชีวิตตอนที่ 4 พี่น้อง โอเค จบเนาะ จบเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังมาเว้าใหม่ มื้อหลังมาเว้าใหม่เกี่ยวกับโรงงานตุ๊กตาเนาะ มื้อหลังมาเว้าใหม่เนาะ แม่น จักได้ยินบ่ได้ยิน โอเค บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อหลัง
สวัสดีจ้า
มื้อหลังได้สิสัมภาษณ์ใหม่เนาะจ้าเนาะ มื้อหลังสิสัมภาษณ์เราใหม่เนาะ
ฝากชีวิตยายหูแน่เด้อ พี่น้องเอ้ย